พี่วีดูคุณทักษิณที่หาเสียงในอบจนะ
ผมผมคิดต่างกับพี่วีนะ
พูดชัดเลยนะ อ่า
ไม่ใช่แถลงนโยบายรัฐบาลสั่งการรัฐมนตรี
<laughs> อันนั้นก็ตรงไป
คุณทักษิณพูดชัดว่าเดิมทีมองมองว่าสนามการเมืองท้องถิ่นเนี่ยนะ
ครับ
ไม่สนใจเลยแต่ตอนนี้สนใจเพราะว่าต้องการร้อยเชื่อมระหว่างจังหวัดกับ
อืม อืม
ประเทศ
เออ
เพราะฉะนั้นการสั่งการทางนโยบายผ่านไปเวทีหาเสียงนั่นแหละถูก
ท่าทีตอนนี้คือแข็งแข็งแข็งแกร่งนะ
อืม
อ่า
ยิ่งแข็งกร้าวยิ่งทำให้คนเชื่อมั่นว่าซุปเปอร์ดิว
อ่า
นี่ไงที่เป็นไปวันนี้
ซุปเปอร์ดีลเนี่ยเขาตอนนี้คุณทักษิณเดินนะ
ถูกต้อง และ
ครับ
และ
อ่า
และทำให้พรรคร่วมรัฐบาลที่ขี่คอลูกนี่นะ
เออ
ถอยไหม
ก็ต้องถอยนะ
ถอย นี่
ถ้าพรรคร่วมบาลอ่านว่ามี mandate นะซุปเปอร์ดิวนะ
อ่า
ไม่กล้าเล่นใหญ่นะ
นี่
ไม่กล้า
ไม่กล้านะ
เอางี้นะ พรรคร่วมรัฐบาลที่บอกว่าขี่คอเนี่ยเพราะเชื่อว่าตัวเองก็เข้าถึง
เออ
อ่าถูกต้อง
เห็นนะ เชื่อว่าตัวเองก็เข้าถึง
ทั้งคู่
คือมันมี
แต่คุณทักษิณบอกว่าฉันเข้าถึงกว่า
อ้าวผม
อ่า
ผมถามพี่วีพี่โอจุดตัดก่อนวันที่สิบสามพฤศจิกาเนี่ยนะ
สามพฤศจิกา
อืม
สิบสามพฤศจิกาที่คุณทักษิณไปประกาศในเวทีเพื่อไทย
อ๋อที่หัวหินหัวหิน
หัวหัวหินนะ
อ่า
อ่า
ที่บอกมีแอบทางการเมืองนะ
อ่า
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 ในพรรคร่วมเนี่ยก่อนนั้นเนี่ยลูกสาวถูกขี่คอไหม
ทุกที
ถูกอ่ะหลังจากวันที่ประกาศกล้าขี่คออีกไหม
ก็ยังยังขี่แต่ขี่ขาเดียวอยู่
ไม่ เอางี้นะไม่ขี่ให้เห็นแบบจังๆแอบแอบแอบ
มา แอบแอบแต่สุดท้ายต้องมาเคลียร์ไหม
ต้องไม่เคลียร์ใจ
เอออ่ะมาดูเจาะลึกว่าทำไมยุทธการคุณทักษิณต้องเดินยุทธการพลีชีพนะ
อ่า
นะอันแรกเลยเนี่ย ลุย เต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ดันอยู่ข้างหลังนายก
อืม
อืม
อุ๊งอิ๊งเปิดศึกฝั่งค้าน
อืม
อืม
รับแรงกระแทกตัวเองเองถูกเป็นตำบลกระสุนตกแทนที่จะตกที่นายกแพทองธารเตะตกตัวเอง
ครับ ก็ ก็มันจะ มันจะทำให้ประเด็นต่างๆที่ค้านพวกต่อต้านพรรคร่วมต่างๆพรรคฝ่ายค้านมาโฟกัสที่คุณทักษิณ
ตกที่นี่
ทำให้คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรมีเวลาทำงาน
โอ้นี่ใช้ยุทธยุทธการนี้เลยเหรอ
อ่ะ
เอา
ยุทธการนี้เลยเหรอ
ใช่
ยุทธการนี้เห็นได้ชัดในปัจจุบันถ้าบอกว่าเวลาสื่อเวลาสารที่มันออกไปเนี่ยเขากระแทกที่ใครครับ
ครับ อ่ะ
กระแทกที่คุณทักษิณเต็มๆเลย
อ่ะ
เออ
ในขณะที่คุณแพทองธารกับรัฐมนตรีก็ทำงานในทำเนียบไป
อ่ะ ถูกต้องมีเวลา
ให้ตำ ให้เป็นตำบลกระสุนตก
อืม
ใช่
นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีได้เดินไปตาม
ได้ทำงาน
ได้เดินไป
คล่องเอาแบบนั้นเลยเหรอ
จอดครับ
คือเอางี้นะลูกไม่มีบาดแผล
ยุทธการนี้เลยเหรอ
อืม
อ๋อ
บาดแผลมาโผล่ที่พ่อ
คนเป็นพ่อต้องรับแรงทุกอย่าง
เออนี่รู้สึกแบบคุ้นๆนะ
เออ
อ่า
ลุยศึกอบจด่านแรกกวาดบ้านใหญ่ตามยุทธศาสตร์ชนะเลือกตั้งก็คือว่าถ้ากวาดบ้านใหญ่ได้เนี่ยเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยตามเป้าหมายขั้นต่ำเพื่อไทยสองร้อยเนี่ย
อ่า อืม ใช่ อืม ครับ
ก็มีความเป็นไปได้
มีความไม่ได้เพราะตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะฮะยุทธศาสตร์เพื่อไทยเนี่ย
ครับ
รู้ว่าตัวเองแพ้ปาร์ตี้ลิสต์
แพ้นะแพ้
ใช่
แพ้ปาร์ตี้ลิสต์แต่ปาร์ตี้ลิสต์นี่มีพอชั่นแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือร้อยที่นั่ง
คือหนึ่งร้อย
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนที่หลักๆเนี่ยพอชั่นหลักคือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์สี่ร้อย
สี่ร้อย เออ
กวาดให้เยอะสุด
ใช่ไหม
กรณีของอบจเนี่ยสำคัญต่อคุณทักษิณและเพื่อไทยครับ
อืม
เออ
คุณทักษิณจึงลงพื้นที่หนักที่สุด
อ่ะ
นี่
เพราะถ้าดึงกลับมาได้นะพี่ช้างเอาสิบหกจังหวัดนะถ้าคำพูดที่ยืนยันกับพี่วีถูกต้อง
ครับ ครับ อ่ะ
ยืนยันว่าอย่างน้อยสิบสี่
สิบสี่
อ่า
ถ้ากวาดมาได้หมายความว่ายังไงคุณรู้ไหม
โอ้นี่
บ้านใหญ่จังหวัดอื่นๆที่ผันแปรกลับ
ต้องมา
จะ
มาเลย
ที่ยังตักลังเล
อ๋อ
อ่า
ครับ
จะเข้ามาเลย
นี่ดูสิตั้งแต่วันที่ห้ามกราไป
ถูก
อ่ะ
เชียงรายนะสิบแปดมกราไปนครพนมเนี่ย
อืม
อ่า
นครพนมไปสามเวทีเลย
สามเวที
โอ้นี่คาดหวังมากนะนครพนมเลยนะ
สามเวทีและลูกสาวก็ไปสามเวทีจำได้ไหม
ถูก
ไอ้นี่นครพนมสิบแปด
ทุ่มสรรพกำลังเต็มที่ที่นครพนมคุณเห็นไหม
อ่าใช่ เพราะมีเพราะมีรัฐมนตรีช่วยคมนาคมที่เป็นมืออยู่เนี่ย
เออ
แล้วก็ต้องไปล้มสายแก้ว
เออ
ใช่
ครูแก้ว
อ๋อที่ตัวเล็กๆใจใหญ่เนี่ย
ใช่กรณีของ นครพนมบึงกาฬก็ลงพื้นที่
ไป
เมืองการ
นี่ลงพื้นที่ตึ้มเลยหาเสียงให้เต็มที่เลย
นะ
อ่า
ครับ
เขาบอกว่าคุณทักษิณกรอบเหมือนกันนะกลับมา
อ่า
ตอบไหม
กลับมาเห็นบอกว่ากรอบเหมือนกัน
อ่า
อ่ะวันที่สิบเก้าบึงกาฬต่อจากนั้นก็ไปอีกสิบเก้ามีอีกที่
หนองคาย
หนองคาย
หนองคายอยู่ใกล้ๆกัน
อืมอืม
อ่าหนองคาย
แถบริมโขง
อ่า
ไปที่โพนพิสัยครับริมโขงเลย
ยี่สิบไปมหาสารคาม
มาสาครามอีกดูดิ
นี่
นะฮะ
ช่วยพลพัฒน์ จรัสเสถียร
โอ้น้องโจ้นะ
อ่ะ
น้อง
น้องโจ
น้องชาย
พี่โจ้
ยุทธพงศ์
ของโจ้ด้วย
แล้วผลเป็นไง
โอ้สามสี่เวที
มีคนโยนตึ้มเข้าไปมันสะท้อนไปเรื่องหนึ่ง
เพราะเพราะอะไรไหมเพราะที่นี่คุณทักษิณกะว่าปลุกคนเสื้อแดงมาช่วย
อืม
ฟื้นคนเสื้อแดงเสร็จแล้วมียุทธการคนเสื้อแดงขว้างเข้าไปบนเวที
อ่า มันเชิงสัญลักษณ์
แต่เสื้อแดงแปลงเป็นน้ำเงินแล้ว
อ่า
ไม่รู้
ถูก
ไม่รู้
อ่า
ไม่รู้ไอ้นั้นเอออ่ะเรื่องอบจตอนนี้ลุยเต็มที่นะยุทธการต่อไปทำไมต้องพลีชีพเป็นสงครามครั้งสุดท้ายของชินวัตร
ถูก อ่า นี่ อ้าวคุณ
อืม
หากแพ้การเลือกตั้งครั้งนี้อำนาจสั่นคลอนแน่นอน
ตอนนี้คุณทักษิณและตระกูลชินวัตรแห่งพรรคเพื่อไทยดึงไพ่ใบสุดท้ายในทายาทตระกูลออกมาเลยเดิมพันไหม
ยังเหลือทายาทอีกไหม
ถ้าเหลือก็กลายเป็นลูกเขยแล้วล่ะ
อ่า
ไม่ลูกเขยหรือว่าลูกเจ๊แดงไงชื่ออะไรนะที่เป็นอาจารย์อะ คุณเชนคุณเชนอะไรเนี่ย
อ๋อ อ่า
ยัง
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึง
คุณแซนคุณเชนอะไรเออคุณแซนอะยังไม่ถึงอ่ะ
แซนแซนยังไม่ถึง ยังไม่ถึงตอนนั้นแต่คุณอย่าลืมนะ ไพ่ตระกูลชินวัตรโดยตรงเนี่ย
เออ
เหลือไพ่เดียว
ไม่แล้วเหรอ
แล้วเอามาเล่นรอบนี้ถ้าแพ้คุณคิดว่ายังไงอ่ะ
คุณคุณเอมคุณโอ๊กนี่ไม่ไม่น่าใช่เหรอ
โอ้เอา
ไม่เล่น
ไม่เล่นนะ
เอาพ่อโอ๊กมาก็ถล่มกว่านี้อีกล่ะ
ก็มีอะไรกลายเป็นแบบว่าอะไรจุดบ่อน้ำมันอ่ะ
จุดบ่อน้ำมันเลย
เพราะฉะนั้นยุทธการพลีชีพครั้งนี้ก็คือสงครามครั้งสุดท้ายของชินวัตรเนี่ยแ
ครับ อืม
อืม
พ้ไม่ได้ครับ
ต้องชนะเป็นอันดับหนึ่ง
ใช่
อ่ะผลการเลือกตั้งเดิมพันยิ่งลักษณ์กลับไทย
อืม อันนี้แหละ
ถูกต้องนี่ไง
หมายถึงเลือกตั้งครั้งหน้านะ
เลือกตั้งข้างหน้านะ
อืม
เลือกตั้งข้างหน้านะมันผลเพราะต้องเล่นเต็มที่
เพราะต้นทุนอยู่ข้างหลังเป็นแบบนี้ครับทำไมคุณทักษิณจึงเล่นบทแข็งกร้าวจึงเล่นบทท้าทาย
ครับ
จึงเล่นบทที่ประเภทปะทะพร้อมปะทุ
อืม
คุณเห็นไหม
มีปลอมประทุด้วยนะ
ใช่เพราะเดิมพันยังไงอ่ะ
อนุรักษ์นิยมต้องบอกว่าสิ่งที่คุณทักษิณทำตอนนี้นะจะเรียกว่า deal super deal หรือเปล่าไม่รู้นะ
อ่า
ฝั่งอนุรักษ์นิยม
อ่า
ฝากความหวังเต็มเปี่ยมชนะส้ม
เออ
ถูก
ไม่ใช่ความหวังฝากการบ้าน
ใช่ใช่แบบนั้นเลยเหรอ
เขาเรียก
ต้องชนะส้มฮะต้องชนะส้ม
ต้อง อ่า
เอางี้นะ
เพราะสิ่งที่อนุรักษ์นิยมกลัวกับคุณทักษิณนี่คือสีส้ม
สีส้ม
ถูก
แต่หวังว่าคุณทักษิณอยู่ข้างหน้าแล้วเอาไปชนะได้
อ่า
เอางี้พูดโดยไม่ต้องเกรงใจกันอีกต่อไปละ
เกรงใจทางนี้ก็ได้ครับ
ดาบแรกผมสู้ไปเต็มที่แล้ว แปดเก้าปีสู้แล้ว
อ่า
ยัง popular ขึ้นมาอีกเพราะฉะนั้นส่งไม้ต่อให้คุณสู้ต่อ
อืม อืม
ก็คือที่ผ่านมาก็หลังรัฐประหารเนี่ย
อ่า
ครับ
แล้วก็พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเก้าปีเนี่ย
อ่า
หวังว่าจะคลีนตรงนี้
จัดการได้
จัดการได้
ที่ไหนได้ส้มโตขึ้นเรื่อย
ที่ไหนได้
ส้มโตขึ้นเรื่อยๆ
เขาจัดการที่ไหนเขาบอกว่าไม่มีเราไม่มีลุง
ๆโอ้
เออ
กลายเป็นถล่มทลาย
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเปลี่ยนมือเปลี่ยนไม้และเปลี่ยนไม้รอบนี้คุณทักษิณน่ะคือขุนศึกแม่ทัพที่รบชนะมาตลอด
ครับ
อ่ะมาหามุมมองอีกฝั่งหนึ่งฝั่งที่แบบมองคุณทักษิณอย่างเข้าใจแล้วกัน
อ่า
อืม
อย่างเข้าใจ
เออ
อ่า
ซึ่งเราสามคนอาจจะไม่เข้าใจ
อ่า
อ่ะ
แต่มีคนมองอย่างเข้าใจก็บอกคุณทักษิณเครียดนะ
อ่า ไม่เครียดกินไวน์ตลอด
เขาบอกไอ้ที่คนอื่นบอกเขาบอกถูกกระทำมาตลอดแต่ถูกกระทำมาตลอดเนี่ยคุณทักษิณเคยพูดเวทีเราสิบเจ็ดปีชีวิตผมผมไม่กลัวแล้วเพราะผ่านความตายมาหลายรอบแล้ว
อ่า อ่าก็พูด แต่ไม่กลัวเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผมบอกว่าไม่เครียด
ครับ
อย่างที่คนอื่นคิดนะเพราะคุณทักษิณบอกว่าผ่านมาแล้วทั้งนรกและสวรรค์
ไอ้นั่นก็พูดนะ
ใช่ใช่
อ่า
ตอนนั้นทั้งนรก
ใช่ใช่
และก็
และสวรรค์
กลับมาเนี่ยกินไวน์ที่สะสมไว้สิบเจ็ดปี
อ๋อ อ่ะ
เครียดแค้นศัตรูตามรังควานไม่เลิก
ก็
คนเก่าๆหลายคนเหมือนกันยังยังไม่เลิกนะ
คือตอนนี้แม้กระทั่งศัตรูต้องออกมาเป็นมิตร
อืม
เออ
ไม่ได้แค้นแล้ว
ครับ
เพราะอย่าลืมนะครับทำไมเป็นมิตรกับลุงตู่ได้ที่รัฐประหารน้องสาว
ใช่
เออเออ
ใช่ไหม
เห็นไหมล่ะ
ครับเออลุงลุงลุงป้อมนี่ถือว่าเป็นมิตรมาก่อนนะลุงป้อมเนี่ย
เคยเป็นมิตรมิตรเป็นศัตรูเพราะฉะนั้น
ตอนนี้รู้สึกอ่ะไม่ค่อยแตกกันแล้วนะรู้สึกเหมือนมีใครไปคุยหรือเปล่าฮะหรือว่าไง
ก็
ไม่ตอนนี้ยังยังยังขวางขวางกันอยู่
อ๋อเหรอ
ก็มีขวางแต่ว่าไม่ไม่นั่นหลังจากมีการขับสสยี่สิบสสมา
ยังขวางขวางกันอยู่ อ่า
ไม่ไม่อยากไปสนใจกันแล้ว
ไม่อยากไปสนใจละ
ผมว่าผมว่าระหว่างลุงป้อมกับคุณทักษิณนะคนที่แค้นไม่ใช่คุณทักษิณแล้ว
อ่า
ตอนนี้ลุงป้อมแค้นครับ
อ่า
แทนที่คุณทักษิณจะแค้นลุงป้อมตอนนี้ลุงป้อมแค้นคุณทักษิณ
ลุงพอลุงป้อมแค้นกล้าทำ
เออไปไปไปแค้นฝั่งโน้นดีกว่าไหมเครียดแค้น
อืม
อึดอัด ประเทศไม่พัฒนาเท่าที่ควรตามที่คุณทักษิณคาดหวัง
อ่า อืม
อ้าวอ้าว
นี่มองจากคนเข้าใจ
อ้าวคุณว่ายังไงต่อ
ครับ
ก็ดูจากที่ไอแนวคิดที่คุณทักษิณพูดที่ตอน
อ่า
คือเขาบอกว่าไปอยู่เมืองนอกมาสิบเจ็ดปีไม่พัฒนาเลย
สองมีนาเนี่ย เออ
อ่า
เลยออกแนะนำมาโอ้แพ็กเกจใหญ่เลยนะ
อ่ะ อ่าใช่
อ่ะ
โอ้เนี่ย
อึดอัดแล้วไง
ประคับประคองนายกอิงนี่
ผมว่าตอนตอนนี้อึดอัดไม่ใช่อึดอัดว่าประชาชนยากจนไม่ว่าไม่ใช่อึดอัดว่าเศรษฐกิจแย่ไม่ใช่อึดอัดเพราะว่าตัวเองมีวิสัยทัศน์และทำได้ดีกว่านี้นะ
อ่า
เออ
อึดอัดเพราะผลงานรัฐบาลไม่เป็นไปตามแผน
ก็ อันเนี้ยต้องเห็นใจ
ครับ
อ่า
เนื่องจากว่าไม่ใช่รัฐบาลพรรคเดียวเหมือนในอดีตนะ
อ่า
เวลาทำอะไรไปปั๊บอย่างเช่นจะทำ Entertainment Complex พรรคร่วมก็ขวาง
อืม
เออพรรคร่วมเพราะอย่างที่
ใช่
นะ
บอกว่า
อ่า
อึดอัดหลายเรื่องนะ